Check the mic and make sure it sound right, boy.
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะกลับมาพบกับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนสมาชิกครับรีวิวนี้นะครับ ผมอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับในรถ Hyundai Staria นะครับ รถคันนี้นะครับเน้นเดินทางใช้งานจริงบนท้องถนนนะครับ ได้ทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการติดตั้งนะครับ จอเพดานซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับไม่ว่าจะเป็นสายผู้บริหารนะครับ หรือสายครอบครัว ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนรีวิวนี้ไม่ธรรมดานะครับไม่ว่าเพื่อนสมาชิกใหม่เพื่อนสมาชิกเก่าและรวมไปถึงนะครับแฟนเพจตัวยงนะครับ ช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับผมต้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ความสนุกสนานจะเกิดขึ้นนะครับผมคอนเทนต์ต่างๆ จะเป็นลักษณะไหนนะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนช่วงหน้านะครับ ผมบอกแล้วการันตีงานติดตั้งด้วยตามมาชมพร้อมกันครับครับ เพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ได้ทำการติดตั้งจอเพดาน ซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับในรถ Hyundai Staria ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับปลิ้งนะครับแหมขอโชว์ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาชมนะครับคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ที่ผมบอกว่าตอบโจทย์เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับ เรามาดูงานติดตั้งดีๆไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนี่อ่ะตากล้องแผ่นนิดนึงนะครับ นะฮะโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราคำนึงถึง นะครับผมนี่เพจเพื่อมารองรับนะครับ เจ้าจอเพดานนะครับ ความกว้างเขา 15 นิ้วจอ big big ดูแล้วสะใจอย่างแน่นอนนะครับ และในการออกแบบนะครับ นี่เลยนะฮะเราใช้หนังนะครับหุ้มนะครับเป็นสีเทานะครับ เพื่อให้ matching นะครับ บริเวณโซนหลังคาดูแล้วนะครับ เหมือนเรามีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายทางบริษัทนะครับรวมไปถึงนะครับในการเล่นไฟนะครับ โอ้โห แม่ สวยจริงสวยจริงอีกแล้วนะครับการันตีงานติดตั้งนะครับ มาเรามาดูกันเลยเพื่อนสมาชิกครับ เพื่อนสมาชิกครับ จอตัวนี้นะครับซึ่งเป็นนะครับจอปฏิบัติการ Android นะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ iOS หรือว่า Android รวมไปถึง Pocket Wi-Fi แล้วก็สามารถนะครับแชร์ hotspot ได้นะครับ และทีมงานผมได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูปุ๊บ เพื่อนสมาชิกครับอ่ะนี่เลยมาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ช่องทาง Play Store นะครับ เพื่อนสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะฮะอยากโหลดอะไรโหลดอัน ตัวนี้โหลดแอปต่าง
It sound right, boy.
ๆ ได้อย่างมากมายและหลากหลายจริง ๆ เพื่อนสมาชิกนะครับคอหนังนี่ก็ล็อกอินเข้าไปสิครับพลาดไม่ได้กับเจ้าตัว Netflix นะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
คุณพ่อคุณแม่ขับรถแต่คุณลูกอยากดูแผนที่หนูอยากจะ search หาไปนู่นไปนี่อาจัดไปเลยนะครับ ทีมงานผมจัดให้เลยกับ Google Map นะครับ แล้วรวมไปถึงช่องทาง YouTube ตรงนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับนะฮะฟังก์ชันต่างๆนะครับผมถือว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ Android นะครับเพื่อนสมาชิกก็พอทราบกันดีอ่ะ เพื่อนสมาชิกครับ นี่ YouTube นะครับผมอธิบายแบบนี้เพื่อนสมาชิกครับ จอเพดานตัวนี้นะฮะนะครับเขาเชื่อมต่อนะครับเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับด้านหน้าด้านหลังโอ้โหเสียงดูแบบฟังแล้วแบบ เพลิดเพลินไปพร้อมๆกันนะฮะระบบเสียงนี่โอ้โหเพราะจริงๆนะครับนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับเรามาดูกันเลยนะครับ ปุ๊บ ดูนี่ฮะจอบิ๊กบิ๊กดูแล้วสะใจขนาดไหนถ้าสะใจนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับชมเลยเพื่อนสมาชิก ดูสิครับ ระบบเสียงนี่ ได้โดนจริงโดนจริงอันนี้ โอ้โหสวย เอ้ย โอ้โหเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ผมยังมีแมวมองแมวยังมองผมเลยโอ้โหแมวแอบมองด้วยมีแมวมองอ้าวว่ากันไปนะครับเฮฮากันไปปึ๊บ เพื่อนสมาชิกครับ เห็นไหมครับแมวมอง โอเคเพื่อนสมาชิกครับ แหมจัด ไปเบาๆนะครับกับจอเพดานซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับ เพื่อนสมาชิกครับ จอตัวนี้นะฮะผมนะฮะเขาสามารถนะครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมบอกนะครับการนำสัญญาณเสียงนะครับออกมาภายในห้องผู้โดยสารนะครับเพลิดเพลินนะครับความบันเทิงนะ ครับอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ
It sound right, boy.
และที่สำคัญนะครับ จอตัวนี้นะครับผมเพื่อนสมาชิกแยกเล่นอย่างอิสระได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลูกคุณพ่อคุณแม่นะครับในการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งหรือว่าบลูทูธนะครับเป็นหูฟังนะครับเราต้องการฟังนะให้คุณลูกอยู่ด้านหลังเชื่อมต่อนะครับฟังไปเลยคนเดียวนะครับคุณพ่อก็เปิดเพลงโซนด้านหน้าเห็นไหมครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เห็นไหมครับตอบโจทย์ไหมครับตอบโจทย์อยากติดตั้งกันแล้วนะครับผมรู้นะฮะคิดเลยอยู่น้องแพงไหมราคาเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้โปรแรงๆที่อื่นไม่จัดแต่ทีมงาน OverhronSound และเพื่อนครับเราคืนกำไรกับลูกค้าจริงๆนะครับสินค้าดีๆร้านผมเน้นสินค้าที่มีคุณภาพและรวมไปถึงงานติดตั้งดีๆเพื่อนสมาชิกครับนะฮะ นี่โทรได้โทร จดนะครับจดนะครับเมมได้เมมเลยครับเบอร์นะฮะฟังดีๆนะครับ02นะฮะ1919522ถึง4นะครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับขอย้ำอีกสักครั้งนะฮะเบอร์ 02 191 95 22ถึง4แล้วเพื่อนสมาชิกนะครับผมจะพบกับมิติใหม่นะครับท่องโลก อินเทอร์เน็ต
It sound right, boy.
จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ แล้วครับสำหรับรถ Hyundai Staria นะครับในการอัปเกรดนะครับจอเพดานซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android หน้าจอ 15 นิ้วนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่แล้วนะครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.